ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ สวัสดีค่ะ
วันนี้
วันนี้น้องดิดา
ลินดาจะมาทำนมชมพูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่หม่าม่าปั่นเสร็จให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองมาแต่งหน้าท็อปปิ้งเอง โอเคไหม
เมื่อกี้มันก็พูดเลย
มันพุ่งเลยหม่าม่าปั่นแล้วพุ่งเลยอ่ะถือช้อนค่ะ อ่ะเขียนเทลงมาเลย
ตัดเลยเหรอ
ว้า ลงมาได้ไหม ลงได้ไหม เทลงมา
มาดู
<laughs> กินเลยเหรอ
อร่อย
มันตั้งไม่ได้หรอกเนาะ เดี๋ยวก่อน ใส่ขนมปังก่อน อ่ะ เราเอาขนมปังแต่งไว้ที่นมก่อน
ตัดก่อน
อ่ะเอาขนมปังวางก่อนนี่ ขนมปังมาหั่นให้เราเป็นขนมปังโฮลวีต อ่ะ เราแต่งทำปังชมพูกัน ให้มันอยู่ข้างในนี่ แต่งเข้าไป อ่ะ ใส่เข้าไปอีกค่ะ ได้ยังคะ อ่ะ เดี๋ยวมาม่าเทให้ นี่ไง เทสูงหมดแล้ว ต้องเอาขนมปังแต่งขนมปัง นี่ แต่ง นี่ต่อไปลินดาจะมีท็อปปิ้งเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ มาอันนี้เดี๋ยวหม่าม่าแกะให้เนาะ เราใส่อะไรก่อนดี ใส่ honey star ค่อยๆเหยาะลงนะ เหยาะบนนี้ ทำบนนี้ เทนี่ นี่ เอาอีกไหมคะ อ่ะ ตัก honey star ใส่อีกนิดหน่อยแล้ว ลินดากินก่อนไปโรงเรียนทุกเช้าเลยใช่ไหมคะ อ่ะ พอละพอละลูก ไปเดี๋ยวเราใส่อย่างอื่นต่อ อ่ะ ต่อไปใส่โกโก้ครันช์
เหมือนช็อกโกแลต
ใช่ค่ะ มันเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม โรยใส่ข้างบนเลย อร่อยไหมเนี่ย เอามือหยิบก็ได้นะคะ ลินดาเอามือหยิบวางก็ได้ค่ะลูก นี่ เอามือหยิบอย่างนี้ นี่ แล้วก็แต่ง โอ้โห ดูสิ สวยจังเลย สวยจังเลย พอแล้ว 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 เดี๋ยวเยอะเกิน ต่อไป อันนี้อะไรคะ
มัชเมลโล่
อะไรนะคะ
มัชเมลโล่
มัชเมลโล่ป่ะ แกะ เอามือหยิบก็ได้ค่ะลูก เอามือหยิบเลยค่ะ
ไม่ใช่ช้อนตักได้นะ
ช้อนตักได้ เอาโรยลงไปเลย โอ้โห โอเค พอแล้ว ต่อไปอันนี้อะไรนะเรนโบ
ท็อปปิ้ง
ว์ ตัก
มือหยิบก็ได้
อันนี้ไม่ต้อง อันนี้ต้องใช้ช้อนค่ะลูก อันนี้ต้องใช้ช้อน
อุ้ยมันหลื่นมาก
มันหนืดมากเลยใช่ไหม
ตอนที่นาตาเอง
ตักขึ้นมา โรยข้างบนเลยค่ะ โอ้โห ทำไมมันสวยอย่างนี้ โอ้โห โรยอีก โรยอีก มาฝั่งนี้บ้าง อ่ะ หมุน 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 โรยเลยค่ะ ใส่บนน้ำแข็งสิลูก อันนี้เป็นอะไร
ช็อกเป็นกาแฟ
อันนี้เป็นโอริโอลูก โกโก้ นี่เสียบเข้าไป ตั้งๆ เสียบได้ไหมอ่ะ อุ้ย อย่าทำหก นี่ อ่ะลินดาแอบกินขนมมา ลงมือกินเลยลงมือกินเลยลงมือเลยละลายหมดแล้วอร่อยไหมเนี่ย อร่อยไหมนะ
อร่อย
ปังเย็น เรนโบว์เยอะแยะเลย อร่อยไหม ดาทานเรนโบว์ไม่เอามือจับนะลูกนะ โอ้โหอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใส่เรนโบว์อีก
แล้วกินเรนโบว์ให้หมดก่อนเนาะนี่มี star นี่ honey star กรอบไหม กินเลยมีอะไรอีก โอ้โห อร่อยไหมคะเนี่ย
โอริโอ
โอริโอ อร่อยมากเลย จิมมี่ไปไหนเนี่ย
จิมมี่ไปฉีดวัคซีน
จิมมี่ไปฉีดวัคซีนอดกินเลย นี่มากิน honey star อร่อยนะลูกนะ
รู้จักข้าวโพด
<laughs> อร่อยไหม นี่โกโก้ครันช์อยู่นี่ อันนี้หมอมาปั่นสำเร็จให้ก่อนใช่ไหมคะ ค่อยๆกิน <laughs> นี่เป็นขนมปังโฮลวีตอันนี้นะเอาช้อนนี้ค่ะนี่ตักง่ายดี ลินดาชอบกินขนมปังโฮลวีตมาเลยทำเป็นสั่งเป็นโฮลวีตมาทำให้ <gasps> อร่อยไหมคะเนี่ย
ช้อนมันใหญ่เกิน
เอาช้อนนี้เหรอคะ
มาม่าท็อปปิ้งหมดแล้ว
ท็อปปิ้งมันนี่ไงข้างบนนี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ยมัชเมลโล่อยู่เนี่ยอันนี้คืออะไรคะลินดาเนี่ยตัวนี้คืออะไร
ขนมปัง
ไม่ตัวเนี้ยค่ะ
มัชเมลโล่สีชมพู
อะไรนะคะ
มัชเมลโล่
เอามัชเมลโล่ นี่ honey star เนี่ยอร่อยน้องชอบทานมากเลย
น้องชอบนะ
จิมมี่อดเลยใช่ไหมเนี่ย
อดกินเลย
อดกินเลย โอ้โห มันเป็นภูเขาไฟใช่ไหมคะลูกมันตั้งเป็นภูเขาไฟเลยใช่ไหมเนี่ย
เหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เลยอ่ะ
เหมือนฮาร์เบอร์แลนด์เหรอเหมือนตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้อ่ะเหมือนน้ำแข็งเลยอ่ะ
อ๋อที่มันเป็นสไลเดอร์ลงมาใช่ไหมคะที่ฮาร์เบอร์แลนด์จะเป็นภูเขาไฟใช่ไหมคะ
หมดแล้วว่าใส่อีก
จะเอาอะไรเพิ่มอะคะ เรนโบว์เหรอคะ
ใช่
กระจายกระจายมันจะได้สวยๆลงมาโอ้โห สวยงามที่สุดเลยดูสิ โอเค พอละ อุ้ย
แอบกิน
แอบกินแอบช้อนหม่าม้าด้วยอะลูก ขนมปังอร่อยนะขนมปังของเรา
อุ้ยท็อปปี้จะละลายแล้ว
อือหือ นี่ไงคะ กระจายเต็มไปหมดเลย ดูสิ อุ้ยจิมมี่กลับมาแล้วหรือเปล่า จิมมี่กลับมาแล้วลินดามาแล้วให้จิมมี่มากินด้วยกัน จิมมี่กลับมาแล้วไปฉีดยา จิมมี่ฉีดยากลับมาแล้ว
มัน จะไม่ร้องไห้เลยอ่ะ
อ้าว จิมมี่ไม่ร้องไห้เลยเหรอคะจิมมี่ร้องไห้หรือเปล่า จิมมี่ฉีดวัคซีนมา กินด้วยกัน อร่อยไหมคะลูกเนี่ย
อะไร
โอ้โห
เนี่ยละลายแล้วเนี่ยมัชเมลโล่
จิมมี่อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
จะไม่หนักหนัก
จิ
ต้องถ่ายคลิปด้วยกัน
ถ่ายคลิปด้วยกัน นั่ง
พร้อมได้ยัง
พร้อมยัง
อร่อยไหมอร่อยไหม ทำไมจะไม่หูไม่ให้เจ๊กิน
ไม่เป็นไรค่ะกินด้วยกัน
ทำไมเจ๊จะถึงยังไงอ่ะ
<laughs> จิมมี่เอามือออกลูกแบ่งเจ๊ๆด้วยลูกเอามือออกครับเอามือออก
อุ้ยขนมปังละลาย
ขนมปังละลายแล้ว จิมมี่อร่อยไหมอ่ะ
หมดขวดสะบัดเลย
โอ้โหสะบัดเลยเหรอคะ
มาม่าจะไม่หมุน
ไม่เป็นไรแบ่งกันแบ่งกินด้วยกัน อือหือ <laughs> จิมมี่มอมแมมหมดแล้วลูก <laughs> เดี๋ยวเจ๊เช็ดคางน้องด้วยเออน่ะเปลี่ยนช้อนให้น้องแล้ว <laughs> น้องยังกินไม่ค่อยเป็น อือหือ
ลินดาขอไปทำมะแขกสายก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ลินดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I gotta convince myself I don't want it, even though I think.